ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ทีม Zero Trust จะมานำเสนออ่า present หัวข้อ Zero Trust Security นะครับผม ครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อรัฐพล อุทาโกสุมครับผม
ครับ ผม Wichapad Muenjumrad ครับ
ธนกร สุบินตาครับ
โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นการแนะนำตัวนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะมาอธิบายตัว Zero Trust Security ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญที่จะช่วยปกป้องโลกดิจิทัลของเราให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม คือในยุคนี้ที่เราใช้งานระบบ ไอ ที อย่างแพร่หลายครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud ไอ โอ ที หรือ Remote Work ที่ทำงานจากบ้านนะครับ ความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์ก็มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม ไม่ว่าจะเป็น ransomware หรือ phishing ที่มาจากทางอีเมล หรือภัยจากคนในองค์กรก็ดีครับ เช่นอ่า Insider Insider Threat ซึ่ง Zero Trust Security ครับผมจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ในการรับมือกับภัยเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คือ Zero Trust Security เนี่ยคือแนวคิดการรักษาความปลอดภัยที่ถูกนำเสนอขึ้นโดยจอห์น พินเดอร์เวทนะครับผมจาก Forrester ในปี สองพันสิบ โดยแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ข้อจำกัดของการรักษาความปลอดภัยแบบดั้งเดิมที่เรียกว่า Perimeter Based Security นะครับผม ซึ่งจะไว้ใจทุกๆอย่างที่อยู่ภายในองค์กรนะครับผม โดยไม่มีการตรวจสอบเพิ่มเติม แต่ Zero Trust นั้นต่างออกไปนะครับผมเพราะหลักการสำคัญของแนวคิดนี้ก็คือว่า Never Trust Always Verify คือไม่มีการเชื่อถือโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องถูกตรวจสอบก่อนเสมอเสมอจึงเหมาะยิ่งกับยุคที่เราทำงานผ่านคลาวด์แล้วก็ Remote Work อย่างทุกวันนี้ครับ
ครับในสไลด์นี้ครับเราก็จะมาพูดถึงหลักการสำคัญของ Zero Trust นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ข้อหลักๆครับ คือ หนึ่ง Never Trust Always Verify คือจะไม่มีการไว้ใจโดยอัตโนมัติ ทุกการเข้าถึงระบบจะต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ สอง ก็คือ Less Privileged Access คือการจำกัดสิทธิการเข้าถึงเฉพาะส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ตัวอย่างภัยที่ Zero Trust ช่วยรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือเช่น malware หรือ ransomware ที่มักใช้ประโยชน์จากสิทธิ์ที่มากเกินจำเป็นในการโจมตีองค์กรครับ ครับ อันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบ Zero Trust กับโมเดลแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือในโมเดลแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเน้นเชื่อถือทุกสิ่งที่อยู่ในเครือข่าย แต่ Zero Trust จะตรวจสอบทุกอย่างแม้กระทั่งคนในองค์กร ในโมเดลแบบดั้งเดิมจะเปิดกว้างให้ทุกคนในเครือข่ายสามารถเข้าถึงได้หลายส่วนพร้อมกัน แต่ Zero Trust จะให้เฉพาะสิทธิ์ที่จำเป็นที่สุดเท่านั้น และสุดท้ายโมเดลแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเน้นป้องกันภัยจากภายนอก แต่มักจะมองข้ามภัยจากภายในองค์กรครับ ในขณะที่ Zero Trust มองว่าภัยคุกคามสามารถมาจากภายในองค์กรได้เสมอครับ
สไลด์นี้เป็นการใช้งานจริงของ Zero Trust นะครับ หลายองค์กรระดับโลกได้นำ Zero Trust ไปใช้งานจริงแล้วครับ เช่น Google กับโครงการ Beyond Corp และ Microsoft ครับ ซึ่งเน้นการใช้ระบบ Multi Factor Authentication Single Sign-On และการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ได้รับความเชื่อถือ อย่างไรก็ตามการนำ Zero Trust ไปใช้งานก็มีความท้าทายอยู่ เช่น ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ความซับซ้อนของระบบ และก็การปรับตัวของผู้ใช้งาน ซึ่งองค์กรจำเป็นต้องประเมินความเสี่ยงและกำหนดกลยุทธ์ในให้ชัดเจนก่อนนำไปใช้จริงครับ แนวโน้มในอนาคตและก็บทสรุปนะครับ ในอนาคต Zero Trust จะถูกผสานเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เอ ไอ ไอ โอ ที แล้วก็ Cloud ครับ ซึ่งช่วยให้รองรับการทำงานแบบไฮบริดและก็ Remote Work ได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้องค์กรมีความสามารถในการรับมือภัยคุกคามได้อย่างยืดหยุ่น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ
ก็ มาถึงสไลด์สุดท้ายนะครับผมเป็นบทสรุปของ Zero Trust นะครับ ก็คือว่า Zero Trust เนี่ยจะไม่ใช่แค่เครื่องมือหรือเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นทั้งแนวคิดแล้วก็กรอบการดำเนินงานที่ต้องอาศัยการวางแผนอย่างชัดเจน และได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารองค์กร แล้วก็ถ้าหากว่าเอาไปใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะครับผมจะช่วยให้การต้องป้องกันภัยคุกคามจากทางไซเบอร์ขององค์กรเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถขยายขนาดความต้องการของธุรกิจในอนาคต ได้อีกมากขึ้นด้วยครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณ ทางอาจารย์นะครับ แล้วก็ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ